กันดารวิถีบทที่หนึ่ง ในวันที่หนึ่งเดือนที่สองปีที่สอง นับตั้งแต่พวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสส ในเต็นท์นัดพบณถิ่นทุรกันดารซีนายว่า จงทำสำมะโนครัวชุมนุมชนคนอิสราเอลทั้งหมด ตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อผู้ชายทั้งหมดเป็นรายคน เจ้ากับอาโรนจงนับทุกคนในอิสราเอลที่ออกรบได้ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปไว้เป็นกองกอง และให้ผู้ชายจากทุกเผ่ามาอยู่กับเจ้าทั้งสองเผ่าละคน แต่ละคนต้องเป็นหัวหน้าสกุลของตน นี่เป็นรายชื่อผู้ชายทั้งหมดที่จะช่วยเจ้าคือ เอลีซูบุตรเชเดเออร์จากเผ่ารูเบน เชรูมิเอลบุตรซูริชัดไดจากเผ่าซิเมโอน นาชนบุตรอัมมีนาดับจากเผ่ายูดาห์ นาธานเอลบุตรสุอาจากเผ่าอิสาคา เอริอับบุตรเฮโลนจากเผ่าเซบูรุน เอลีชามาบุตรอัมมีฮุดจากเผ่าเอฟราอิม และกามาลิเอลบุตรเปเดซูจากเผ่ามนัสเส สองเผ่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของโยเซฟ อาบิดันบุตรกิเดโอนีจากเผ่าเบนยามิน อาหิเยเซอร์บุตรอัมมีชัดไดจากเผ่าดาน ปากิเอลบุตรโอครานจากเผ่าอาเชอร์ เอรียาซาบบุตรเดอูเอลจากเผ่ากาด อะฮิราบุตรเอนันจากเผ่านับทาลี คนเหล่านี้เป็นพวกที่เลือกจากชุมนุมชน พวกเขาเป็นผู้นำเผ่าของบรรพบุรุษของเขา เป็นหัวหน้าคนอิสราเอลนับพันคน โมเสสและอาโรนนำคนที่ถูกระบุชื่อเหล่านี้มา และในวันที่หนึ่งเดือนที่สอง คนเหล่านี้ก็ประชุมชุมนุมชนทั้งหมด เขาทั้งหลายมาขึ้นทะเบียนตามตระกูลและตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบปีขึ้นไปเป็นรายคน ตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสไว้ ท่านจึงนับพวกเขาที่ถิ่นทุรกันดารซีนายดังนี้ พงศ์พันธุ์รูเบนบุตรหัวปีของอิสราเอลชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงเป็นรายคน ตามจำนวนชื่อผู้ชายทั้งหมดที่ออกรบได้ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่ารูเบนคือ สี่ หมื่นหกพันห้าร้อย คน พงศ์พันธุ์ซิเมโอนชาติพันธุ์ของเขา ตามตระกูลตามสกุล คนที่ถูกนับเป็นรายคน เรียงตามจำนวนชื่อผู้ชายทั้งหมด ที่ออกรบได้ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่าซิเมโอนคือ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย คน พงศ์พันธุ์กาดชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่ากาดคือ สี่หมื่นห้าพัน หกร้อยห้าสิบ คน พงศ์พันธุ์ยูดาห์ชาติพันธุ์ของเขา ตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่ายูดาห์คือ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย คน พงศ์พันธุ์อิสสาคาชาติพันธุ์ของเขา ตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่าอิสสาคาคือ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย คน พงศ์พันธุ์เสบูลุนชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่าเสบูลุนคือ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คน พงศ์พันธุ์โยเซฟคือคนเผ่าเอฟราอิม ชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนเผ่าเอฟราอิมคือ สี่หมื่นห้าร้อย คน พงศ์พันธุ์มนัสเสชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่ามนัสเสคือ สามหมื่นสองพันสองร้อย คน พงศ์พันธุ์เบนจามินชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่าเบนจามินคือ สามหมื่นห้าพัน สี่ร้อย คน พงศ์พันธุ์ดานชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่าดานคือ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คน พงศ์พันธุ์อาเชอร์ชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่าอาเชอร์คือ สี่หมื่ มื่นหนึ่งพันห้าร้อย คน พงศ์พันธุ์นัฟทาลีชาติพันธุ์ของเขาตามตระกูลตามสกุล เรียงตามจำนวนชื่อคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จำนวนคนในเผ่านัฟทาลีคือ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย คน คนเหล่านี้เป็นคนที่ถูกนับไว้โดยโมเสสกับอาโรน และผู้นำทั้งสิบสองคนของคนอิสราเอล ซึ่งเป็นผู้แทนสกุลของตน ฉะนั้นจำนวนคนอิสราเอลทั้งหมดที่ถูกนับตามสกุล คือคนที่ออกรบได้ทั้งหมด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ในอิสราเอล จำนวนคนทั้งสิ้นคือ หกแสนสามพันห้าร้อยห้าสิบ คน แต่ไม่นับคนเลวีตามเผ่าบรรพบุรุษของตนรวมเข้าไปด้วย เพราะพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เฉพาะเผ่าเลวีนั้น เจ้าอย่านับและอย่าทำสำมะโนครัว ร่วมกับคนอิสราเอล แต่เจ้าจงตั้งคนเลวีไว้สำหรับพระพลาแห่งสักขีพยาน และสำหรับบรรดาเครื่องใช้กับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพลา ให้พวกเขาขนพระพลาและเครื่องใช้ทั้งหมดของพระพลา รวมทั้งดูแลพระพลานั้น และให้ตั้งค่ายพักอยู่รอบพระพลา เมื่อจะยกพระพลาเคลื่อนไป คนเลวีจะรื้อพระพลาลง และเมื่อจะตั้งพระพลาขึ้น ก็ให้คนเลวีเป็นผู้ตั้งขึ้น คนอื่นที่เข้ามาใกล้จะต้องถูกลงโทษถึงตาย ให้คนอิสราเอลตั้งค่ายพัก โดยแต่ละคน ตั้งตามค่ายของตน และตามธงประจำกองต่างๆของพวกเขาแต่ละคน แต่ให้คนเลวีตั้งค่ายพักรอบพระพลาแห่งสักขีพยาน เพื่อพระพิโรธจะไม่เกิดขึ้นกับชุมนุมชนอิสราเอล ให้คนเลวีปฏิบัติงานรักษาพระพลาแห่งสักขีพยาน คนอิสราเอลก็ทำเช่นนั้น เขาทั้งหลายทำทุกสิ่ง ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส